อมนะคะ ต้นหอมแดง หอมแดงปลูกไว้ที่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียง อันนี้ผักกาดขาว ใกล้จะพอแบ่งแยกแล้วนะคะ ผักชีลาวค่ะ ผู้ใหญ่บ้านนี้ใส่ดงยังนะคะ เขารณรงค์ให้ปลูกผัก ไม่ใช่รณรงค์ให้แนะนำ แนะนำให้ปลูกผัก กินกันทุกบ้านนะคะ ผักปลอดสาร ไร้สารค่ะ รับประทานก็อิ่มอกอิ่มใจเต็มปากเต็มคำ ไม่มีสารพิษเจือปน อันนี้ผักชีลาว อันนี้ผักกวางตุ้ง ผักกาดน้อย อันนี้เริ่มบ้านหว่านใหม่ ผักกาดขาว ต้นหอม ทำไว้ข้างบ้านนะคะเนี่ย เห็นไหม อยู่ข้างๆบ้านค่ะ ผักกาดน้อยก็ปลูกไว้หลายๆรุ่นค่ะ ปลูกไว้หลายๆรุ่น ต้นหอมทำสองสามรุ่นนะคะ ทำไว้เก็บกินที่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียง ติดถนนเลยเห็นไหม ข้างถนนเลยไหมคะ เศรษฐกิจพอเพียง ผักกาดขาว ต้นหอมผักชี นี่ ผักกาดน้อย ปลูกไว้ข้างบ้าน ข้างบ้านข้างเรือนนะคะ ปลูกได้ทำได้ทุกที่เลย ไม่ต้องทำเป็นแปลงเป็นร่องก็ได้ แค่หว่านหว่านไปที่ดินนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยดูแล ปลูกไว้ข้างบ้านข้างช่อง ไว้เก็บกิน อันนี้เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ปลูกนานแล้ว โอเคค่ะ ผักสวนครัวนะคะ เกษตรพอเพียง มีมะเขือเนี่ย มะเขืออ่อน ชอบกินต้มจิ้มน้ำพริกอร่อย เศรษฐกิจครัวเรือนนะคะ ผักสวนครัว ก็มีแบ่งขายบ้างตามตลาดนัด ตามถุงละสิบบาทสิบบาท ผักชีลาว ไม่มีสารพิษ ไม่มีสารตกค้าง โอเคจ้า โอเคจ้า โอเคนะคะ